ทศชาติชาดก เรื่อง สุวรรณสาม ผู้ยิ่งด้วยเมตตาบารมี ตอนที่ 18 จากตอนที่แล้ว นางปาริกา ได้ตอบปฏิเสธความอารีของพระเจ้าปิละยักษราช ที่พระองค์จะทรงขออยู่รับใช้ว่า ไม่สมควรเลย ที่พระองค์จะทรงยอมลำบาก มาเลี้ยงดูพวกเราผู้ตาบอดเช่นนี้ ขอเพียงได้พบกับสุวรรณสาม ได้สัมผัสดวงหน้าอันงดงามของเธอ อีกสักครั้งหนึ่งก็พอ พระราชาทรงลำบากพระทัยยิ่งนัก ที่จะพาสองฤาษี ไปดูสภาพของบุตร ซึ่งเปื้อนไปด้วยเลือด นอนคลุกทรายอยู่เช่นนั้น เมื่อทรงเห็นดวงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า จึงตรัสว่า ในยามนี้ ก็ใกล้มืดแล้ว สุวรรณสามอยู่ในป่าใหญ่ฟากโน้น ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ผู้เป็นเจ้าทั้งสองอย่าเพิ่งไปเลย แต่ฤาษีทั้งสอง ก็ยังคงยืนยันที่จะไปให้ได้ โดยได้พูดว่า ในป่า แม้จะเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายตั้งร้อยตั้งพัน เราทั้งสองก็ไม่กลัวสัตว์ป่าเหล่านั้น พระราชาได้สดับคำยืนยันหนักแน่นเช่นนั้น จึงทรงยินยอม นำฤาษีทั้งสองไปหาสุวรรณสาม โดยทรงจูงมือฤาษีผู้ตาบอด คลำทางเข้าไปในป่าใหญ่ เมื่อรู้ว่าตนมาถึงลูกแล้ว ฤาษีทั้งสองก็ทรุดกายลงประคองร่างของลูก ร่ำไห้ ฤาษีผู้บิดา ได้ช้อนศีรษะขึ้นวางไว้บนตัก ฤาษีนีผู้มารดา ได้ยกเท้าทั้งสองขึ้นกอดไว้แนบอก รำพันว่า พ่อสามะของแม่ เจ้าต้องมานอนเกลือกฝุ่นทราย เจ้ามาหลับไหลเหมือนคนเมาสุรา เจ้าโกรธเคืองใครหรือ จึงไม่ยอมพูดจาอะไรกับแม่บ้างเลยนะ ทุกูระฤาษี ก็มิอาจระงับความโศกาดูลไว้เช่นกัน ได้รำพันว่า เจ้าต้องจากพ่อไปจริงๆหรือ ต่อจากนี้ไปนะ ใครเล่า จะชำระชฎา คราวที่เปื้อนฝุ่นละอองของพ่อนะ แล้วใครล่ะ จะจับไม้กวาดคอยปัดกวาดอาสม ไม่มีเจ้าแล้วนะ พ่อกับแม่ จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไร ท่ามกลางป่าร้างเช่นนี้นะ ฝ่ายฤาษีนีก็โศกครวญไม่แพ้กัน ได้บ่นเพ้อเป็นนักหนา ใช้สองมือลูบคลำดวงหน้า และสรีระของสุวรรณสาม เหมือนดังว่า จะได้เห็นได้สัมผัสบุตรเป็นครั้งสุดท้าย และแล้ว เมื่อนางเอามือไปอังที่หน้าอกสุวรรณสาม นางได้สัมผัสกับความอบอุ่นในร่างกายของพระโพธิสัตว์ จึงฉุกคิดขึ้นว่า ธรรมดาคนที่ตายแล้วนั้น ร่างกายย่อมเย็นเยือก แต่ลูกของเรา ร่างกายยังอุ่นอยู่ ลูกเรายังไม่ตายกระมัง เมื่อรู้ว่าสุวรรณสามพระโพธิสัตว์นั้น ยังไม่ตาย นางปาริกาฤาษีนีก็ดีใจยิ่งนัก ได้ร้องบอกทุกูละฤาษีว่า ท่านทุกูละ ลูกของเรายังไม่ตายกระมัง ร่างกายของลูกของเราน่ะยังอบอุ่นอยู่ ท่านดูสิ ลูกเรายังไม่ตาย ด้วยความรักในบุตร นางจึงคิดหาวิธีที่จะช่วยบุตรให้กลับฟื้นขึ้นมาให้ได้ ครั้นไม่เห็นหนทางอื่นใด ที่จะช่วยลูกได้ นางจึงประนมมือขึ้น ระลึกถึงบุญ และคุณความดีที่สุวรรณสามได้กระทำมาโดยตลอด แล้วตั้งสัจจกิริยา เบื้องหน้าร่างอันแน่นิ่งของบุตรว่า ตลอดกาลที่ผ่านมา ลูกสามะของเรา ได้เป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ ได้เป็นผู้ประพฤติดังพรหมเป็นปกติ ได้เป็นผู้กล่าวคำสัตย์จริงมาโดยตลอด ได้เป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดา เป็นผู้ประพฤติยำเกรงต่อท่านผู้เจริญในสกุล ทั้งยังเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์จริงทั้งหมดนี้ ขอให้พิษของลูกสามะจงหายไป บุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ลูกสามะกระทำแล้วแก่เรา และแก่บิดาของเธอ หากมีอยู่ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลทั้งหมดนั้น ขอพิษของลูกสามะจงหายไปในบัดนี้ด้วยเถิด เมื่อนางปาริกาฤาษีนีได้ตั้งสัจจกิริยาจบลง อานุภาพแห่งคำสัตย์นั้นทำให้ร่างกายที่แข็งกระด้างประหนึ่งท่อนไม้ บัดนี้เริ่มอ่อนนุ่ม และเริ่มขยับตัวได้ เมื่อทุกคนเห็นดังนั้น ก็ดีใจอย่างสุดประมาณ ทุกุละฤาษีจึงรีบตั้งสัจจกิริยาตอกย้ำในคำกล่าวเดียวกับนางปาริกาว่า ตลอดกาลที่ผ่านมา ลูกสามะเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นปกติ ได้เป็นผู้ประพฤติดังพรหมเป็นปกติ ได้เป็นผู้กล่าวคำสัตย์จริงมาโดยตลอด ได้เป็นผู้เลี้ยงดูบิดามารดา เป็นผู้ประพฤติยำเกรงต่อท่านผู้เจริญในสกุล และเป็นที่รักยิ่งกว่าชีวิตของเรา ด้วยการกล่าวความจริงนั้น ขอพิษของลูกสามะจงหายไป บุญอย่างใดอย่างหนึ่งที่ลูกสามะกระทำแล้วแก่เรา และแก่มารดาของเธอ หากมีอยู่ ด้วยอานุภาพบุญกุศลทั้งหมดนั้น ขอพิษของลูกสามะจงหายไปในบัดนี้ด้วยเถิด เมื่อสิ้นคำสัตย์ของทุกูละฤาษีแล้ว ร่างของพระโพธิสัตว์ก็พลิกตัวกลับสู่อีกด้านหนึ่ง แต่ยังไม่ฟื้นคืนสติแต่อย่างใด ในขณะนั้นเอง นางเทพธิดาพระสุนทรี ซึ่งเป็นมารดาในครั้งอดีตชาติของพระโพธิสัตว์ บัดนี้อาศัยอยู่ณภูเขาคันธมาศได้ใช้ทิพยจักษุเล็งแลมายังพระโพธิสัตว์ตลอดเวลา ครั้นเห็นฤาษีทั้งสอง ตั้งสัจจกิริยาเพื่อช่วยสุวรรณสามแล้ว นางจึงอันตรธานจากภูเขาคันธมาศ มาปรากฏกายอยู่เบื้องบนนภากาศ เหนือฤาษีทั้งสอง แล้วกล่าวสัจวาจา เพื่อช่วยสุวรรณสามว่า เราอยู่ที่ภูเขาคันธมาศมาตลอดกาลนาน ใครอื่นที่จะเป็นที่รักของเรา ยิ่งกว่าสุวรรณสามนั้น ไม่มีเลยณคันธมาศบรรพตแห่งนี้ มากมีด้วยต้นไม้ ล้วนเป็นไม้หอมทั้งหมด ไม่มีต้นไม้ใดที่ปราศจากกลิ่นหอม ด้วยสัจวาจานี้ ขอพิษของสามกุมาร จงหายไปด้วยเถิด เมื่อสิ้นเสียงของนางเทพธิดาพระสุนทรี เหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ ก็พลันบังเกิดขึ้นพร้อมกันถึงสี่อย่างคือ ความเจ็บป่วยของสุวรรณสามพระโพธิสัตว์ ได้คลายหายไปเป็นปลิดทิ้ง แม้รอยแผลอันเกิดจากการถูกยิง ก็กลับเลือนหายไป ไม่ปรากฏรอยแผลใดๆเลย ประการที่สอง ฤาษีผู้เป็นบิดามารดาพระโพธิสัตว์ ได้ดวงตากลับคืนมา สามารถมองเห็นเป็นปกติดังเดิม ประการที่สาม ชนทั้งหมดคือ สุวรรณสาม ฤาษีทั้งสอง และพระราชานั้น ได้หายตัวจากริมฝั่งแม่น้ำมิกสัมมตา ไปปรากฏตัวอยู่ที่อาสมอย่างเป็นอัศจรรย์ และเหตุการณ์ทั้งสามนั้น บังเกิดขึ้นพร้อมๆกับแสงแห่งอรุณรุ่ง พลันปรากฏขึ้น ที่ฟากฟ้าเบื้องบุรพาทิต ขับไล่ความมืดมิด ให้เลือนหายจากผืนป่าอีกคราหนึ่ง ชนทั้งหมด ต่างร่าเริงยินดี ดวงหน้าที่เศร้าโศกเมื่อครู่นี้ ได้กลายเป็นยิ้มแย้มเบิกบาน สุวรรณสาม ได้กล่าวขึ้นเป็นครั้งแรก ภายหลังจากที่ฟื้นคืนสติว่า ท่านพ่อท่านแม่ ขอความเจริญจงมีแก่ท่านด้วยเถิด กล่าวดังนี้แล้วก็ได้พยุงกายลุกขึ้น แล้วกล่าวต่ออีกว่า ข้าพเจ้าลุกขึ้นได้แล้วโดยสวัสดี ขอท่านทั้งสองอย่าได้คร่ำครวญอีกเลย จงพูดกับข้าพเจ้า ด้วยเสียงอันไพเราะดังเดิมเถิด นี้คืออานุภาพแห่งคุณความดี ที่ท่านทั้งสามได้บำเพ็ญมา เมื่อได้ผนวกกับสัจจกิริยา ที่ท่านฤาษีทั้งสองได้กล่าวอ้างแล้ว ก็เกิดพลังอันยิ่งใหญ่ สามารถขับไล่พิษร้ายของอสรพิษ ให้จางหายไป ดังนั้น ความดีจึงเป็นสิ่งที่ควรกระทำ เพราะหากปราศจากความดีแล้ว เมื่อยามทุกข์เข็ญมาเยือน เราจะกล่าวอ้างสิ่งใด ส่วนเหตุการณ์เบื้องหน้าจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป